สวัสดีค่ะ FC วันนี้ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่วังตะไคร้นครนายกนะคะ FC ก็เป็นต้นน้ำอีกแห่งหนึ่งของนครนายกเลย อันนี้ฉันก็มาถ่ายรูปกับน้ำตกขนาดย่อมของวังตะไคร้นะคะ วังตะไคร้เนี่ยเป็นแอ่งน้ำนะคะ เป็นแอ่งน้ำที่เป็นตามซอกหินนะคะ ก็นิยมไปเล่นน้ำกัน เด็กๆไปเล่นน้ำกันเยอะนะคะ FC เล่นน้ำคลายร้อนกัน ฉันลองไปสัมผัสน้ำดูแล้วน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นสดชื่นมากเลย น่าเล่นน้ำมาก ผ่อนคลายความตึงเครียดได้ดีเลย น้ำก็จะไหลตามแนวโขดหินมานะคะ เป็นแอ่งลึกบ้างตื้นบ้างนะคะ น้ำก็จะไหลมาเรื่อยๆ ก็เป็นต้นน้ำของนครนายกเลยค่ะ มีบ้านพักด้วยนะคะ มีให้เราได้เช่าพักด้วย ก็นักท่องเที่ยวก็เข้ามาในวังตะไคร้เนี่ย ก็เขาคิดเป็นคันรถคันละ 150 บาท ก็จะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ได้แล้วแต่เรา แต่ฉันไม่ได้ลงไม่ได้เตรียมตัวมาเล่นน้ำนะคะ ขับเข้ามาแบบหลงๆ <laughs> แบบเออๆ ก็ไม่เคยมาค่ะ ไม่เคยไปที่วังตะไคร้เลย ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของฉัน ก็คิดว่าน่าจะได้มีโอกาสได้มาที่วังตะไคร้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะน้ำก็ไหลลงมาเรื่อยๆค่ะ เป็นน้ำตกขนาดเล็กๆนะคะ เป็นแอ่งน้ำไหลมาตามโขดหิน เข้าไปในจุดนั้นก็จะรู้สึกเย็นชุ่มฉ่ำ มันเป็นต้นน้ำนะคะ FC น้ำก็จะไหลลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ ก็ไปแบบเร่งรีบหน่อย ชะโงกทัวร์ไม่ค่อยมีเวลามากนัก ก็เลยไม่ได้ทำคลิปยาวๆให้ FC ได้ชมกัน เนี่ยค่ะ ก็สวยงามนะคะ ก็สวยงาม ธรรมชาติก็โอเคค่ะ ธรรมชาติดีค่ะ ธรรมชาติสวยงามมาก นี่คือวังตะไคร้นะครับ แล้วก็ขับมาอีกหน่อยเลยมาอีกหน่อยก็จะมีเขาก็จะทำฝายกั้นน้ำไว้ มาให้น้ำมันไหลลงแห้งลงไปเร็วนะคะ เพื่อจะเลี้ยงผืนป่าให้ชุ่มชื้น เป็นระบบนิเวศที่ดี อันนี้ฉันก็มายืนอยู่ที่ฝายกั้นน้ำ น้ำก็จะล้นลงมาแล้วก็ลงไปในพื้นที่ที่ต่ำกว่าพื้นที่ทางการเกษตร อันนี้เป็นวนอุทยานวังตะไคร้นะคะอยู่ในเขตวนอุทยาน ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยเอาละค่ะ